Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ชาวไทยหัวใจ ทำไรก็ไม่ได้เหยียดแหม่มกูกินตอมก็ไม่ได้เหยียดแหม่ม
กูตอบแชทช้าก็ไม่ได้แยกแหมมกูกินเหล้ามาก็ไม่ได้
ครับสวัสดีพี่น้อง
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ชาวไทยหัวใจ นี่ สวัสดีพี่น้องชาวไทยหัวใจจีฟูที่เคารพรักครับครับผมมาถ่าย MV เพลงอ่า cover ครับ เพลงเบื่อเมียครับผม
เออเบื่อ
มันร้องว่าทำไรก็ไม่ได้เหยียดแหม่มกูกินตอมก็ไม่ได้เหยียดแหม่ม ครับผมดูทีมงานด้านหลังครับท่านผู้ชมและก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่ทันเพชรครับผม ครับเอ่อที่เป็นมาเป็นตากล้องถ่ายมีให้เราแล้วก็นี่คนถือ เครื่องเสียงครับท่าน ท่านผู้เจริญครับ เอาน้ำเราไม่ต้องเสียเวลานั้น จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย Let's go.
เอา เมมาเมมา
มีความในใจที่อยากจะบอกกับผู้เมียเมียคนดีอย่าอารมณ์เสียก็แค่อยากเคลียร์กับ
ลองก่อนนี่ลองฟิวลองฟิว เอา พร้อม
ทำไรก็ไม่ได้แยดแมมไปเที่ยวกับเพื่อนก็ไม่ได้แยดแมมกูตอบแชทช้าก็ไม่ได้แยดแมมกูกินเหล้ามาก็ไม่ได้แยดแมมเพลผับสดก็ไม่ได้แยดแมมกูอีกินทอมก็ไม่ได้แยดแมมกูอีปลีปอมก็ไม่ได้แยดแมมไม่ปล่อยตัวกูมังกูก็ยังรักรักมึงทั้งหัวใจ
กดยังกันเอง ตาบ้าเลย
ก็รู้ว่ารักมากแต่ก็ปล่อยมันก็ได้ไม่ใช่ห้าม ไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ได้ไม่ให้อยู่บ้านสักพากันมาห้ามก็ได้ไม่ให้ไป ปล่อยกูมั่งก็ไม่ได้กูไม่ใช่นอกใจปล่อยให้อยู่บายบายมั่งตา
สามสองยิ้มไม่มีความทุกข์เลยเหรอ ไม่ต้องเก็บเองต้องเดี๋ยว ต้องอย่าเก็บเลย
มีความในใจที่อยากจะบอกกับบูเมียเมียคนดีอย่าอารมณ์เสียก็แค่อยากเคลียร์กับความรู้สึก เก็บไว้มานานเขียนในดากได้คงเป็นปึก อยากให้รู้ถึงความรู้สึกที่มันต้องลึกอยู่ในหัวใจ ไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ได้มึงให้อยู่บ้านกับพาเข้ามาก็ไม่ได้แยดแมมแปรผักสดก็ไม่ได้แยดแมมกูอีกินผมก็ไม่ได้แยดแมมกูอีตีปอมก็ไม่ได้แยดแมมกูอีโดดลำก็ไม่ได้แยดแมมบ้าไหม
เฮ้หนุ่มสาว
ใส่ไม่ปล่อยตัวกูมังกูก็ยังรักรักมึงทั้งหัวใจ ก็รู้ว่ารักมากแต่ก็ปล่อยมังก็ได้ไม่ใช่ห้าเมียมา
มาเลยคนมาเลยคน
โอ้ my god โอ้ my god
เอาเลย
ลำก็ไม่ได้เหตุแบมบ้าไม้
เอาลงไปเลย
ใส่ไม่ปล่อยตัวกูมังกูก็ยังรักรักมึงทั้งหัวใจ
เออ
ก็รู้ว่ารักมากแต่ก็ปล่อยมึงก็ได้ไม่
โอเคนะครับท่านพี่น้องชาวไทยหัวใจจิมฟูที่เคารพรักครับ เอฟ ซี โอจุกุครับ ก็นะก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากครับ ขอขอฝากผลงานเพลง cover เพลงเบื่อเมียด้วยนะครับคือคือคือผมมีเมียเยอะอะครับมีเมียสี่ห้าคนนะคือมันเบื่อครับก็เลยต้อง cover เพลงนี้ครับมันถูกอกถูกใจมากๆเลยครับท่านผู้ชมและก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับ อำเภออำเภออะไรเนี่ย อำเภอปากประยูนครับหมู่บ้านอะไรแล้วก็ไม่รู้ครับไม่บอกครับเดี๋ยวโจรมาปล้นครับท่านผู้ชมครับนะแล้วก็ขอบคุณทีมงานพี่ๆตากล้องครับพี่สันพิษแล้วก็ทีมงานน้องๆอ่าปักจอปักอะไร น้อง น้องน้องการน้องตากล้องครับตากล้องตากล้องคือแม่จู้ตัวนี้นี่ครับนะก็ขอฝากติดตามผลงานเพลงด้วยครับเบื่อเมียครับ รักนะจุ๊บ ไป